พุทธัสสะ
ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย
นะโมตัสสะภะคะวะโต มิ
ได้มีการจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลก
ติ
ร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญผ่านทางระบบซูมอย่างตลอดต่อเนื่อง
ต
ภายในงานเมื่อคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี
ติยจารา เว ระมณี
ก็ได้นำอาราธนาศีลห้า
สิกขาปะ
ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค
อิมานิมะยังภันเต
โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิศักดิ์
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
กัลยาณมิตรวงเดือน สื่อจินดาภรณ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย
แด่พระภิกษุ สาธุโน ภันเต
ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ โดยมีกัลยาณมิตรเหลียวเซียนหลี และกัลยาณมิตรจางต้าสวาย
ขอพระภิกษุ
เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ่านทางระบบ
ภิกขุสังฆ
โอโณชยามะ
ซูม ด้านกัลยาณมิตรสิริพรศรีพลแผ้ว เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูม จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นอันเสร็จพิธี
สาธ
ทั้งนี้นะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ุ
สิบเก้า พุทธศาสนิกชนทุกท่านสามารถมาร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านทางระบบ Zoom ได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ครับ